บัวไม่ขาย
อย่าดันทุลังนะบัว ลำพังตัวเองคิดว่าจะผ่อนต่อไหวเหรอคุณไม่มีรายได้อะไรนะ มันดีแค่ไหนแล้วที่ลินเขาจะยื่นมือช่วยเรา
นี่คุณขายตัวให้เขาแล้วใช่ไหมฮะ
บัว บัว เซ็นใบหย่าแล้วก็เอาเงินก้อนนี้ไปนะ
กล้าพูดแบบนี้กับบัวได้ยังไง บัวให้ค่าคุณมากเกินไปใช่ไหม บัวคิดว่าคุณมาวันนี้เพราะจะมาขอโทษบัว จะมาอธิบายความจริงให้บัวฟัง แต่นี่คืออะไรอะขอโทษสักคำก็ไม่มีจะมายื่นใบหย่ากับเช็คนี่อีกอะ
ทุกๆเดือนเนี่ย ผมก็จะยังให้เงินเดือนคุณเหมือนเดิมนะถือว่าเป็นค่าเลี้ยงดูน็อต หรือถ้าเกิดบัวคิดว่ามันไม่พอบัวอยากได้เท่าไหร่บัวบอกผมได้
คิดว่าสนใจเงินนี่หรอ
บัว
เงินซื้อคุณได้นะ แต่มันซื้อครอบครัวเราไม่ได้
บัว เราต่างคนต่างอยู่กันมาตั้งนานแล้วนะบัว
ใช่เราต่างคนต่างอยู่เราแยกกันอยู่แล้วทำไมอ่ะก็เราไม่ได้เลิกกันนี่ฮะ ที่บัวยอมแยกกับคุณเนี่ย เพราะว่าบัวคิดว่าสามีที่บัวรักจะตั้งใจทำงานแล้วกลับมาหาเมียหาลูก ไม่ใช่ไปหาเมียน้อย
นี่บัว เราสองคนนี่ไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันมาตั้งนานแล้วและไอ้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยผมต้องการทำให้มันชัดเจนน่ะ
อ๋อนี่ต้องเราบัวคนเดียวใช่ไหมที่ว่าเราเป็นผัวเมียกันอะ เงินวันครบรอบอะแล้วยังนอนด้วยกันอยู่เลยแม่
ฟังนะบัวเชื่อผม ว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุด ผมจะไปซื้อคอนโดให้คุณกับลูกไปอยู่ ส่วนบ้านหลังนี้เดี๋ยวลินเขาก็ช่วยซื้อไง
เขาจะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ บัวไม่ขาย
อย่าดันทุลังนะบัว ลำพังตัวเองคิดว่าจะผ่อนต่อไหวเหรอคุณไม่มีรายได้อะไรนะ มันดีแค่ไหนแล้วที่ลินเขาจะยื่นมือช่วยเรา
นี่คุณขายตัวให้เขาแล้วใช่ไหมฮะ
บัว
เป็นถึงรองผู้ว่าศักดิ์ศรีมันหายไปไหนหมดฮะ หรือมันไม่เคยมีเลยตั้งแต่แรก
คุณไม่เคยพูดกับผมแบบนี้นะบัว
คุณก็ไม่เคยทำแบบนี้กับบัวเหมือนกัน
ได้บัว ถ้าคุณอยากให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิมได้ ผมจะเลี้ยงดูคุณกับลูกเหมือนเดิม ทุกเสาร์อาทิตย์ ผมจะกลับมาหาแต่ผมขออย่างเดียวช่วยอยู่เงียบๆในที่ของคุณได้ไหม อย่าไปรบกวนอย่าไปวุ่นวายกับลินเขา ส่วนในใบหย่าเนี่ย ก็ถือซะว่ามันแค่กระดาษใบนึง ไม่ได้มีผลสำคัญอะไรกับชีวิตของเราและเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อกับแม่ที่ดีของลูกได้เหมือนเดิม
พูดมาซะยาวก็แค่บอกว่าอยากให้บัวเป็นเมียเก็บบัวก็เท่านั้นแหละบัวเข้าใจแล้ว
อย่าพยายามเลยบัว ต่อให้ไม่มีลิน วันหนึ่งผมก็ต้องหย่ากับคุณอยู่ดี
บัวไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมบัวต้องยอมอ่ะบัวไม่อยากยังไงบัวก็ไม่อยาก